แมงสาบมันมาจากแอร์ครับตอนกลางคืน จะมีแมงสาบออกมาจากแอร์กำลังค้นหาสาเหตุที่เป็นไปได้ก็คือน่าจะเป็นมาจากท่อเดนครับ ท่อเดนน้ำเย็นนะครับ อันนี้ท่อนี้นะครับ ท่อเดนแต่ว่าผมเคยแก้ปัญหาโดยเอาผ้าผูกไว้ แต่สภาพผ้าตอนนี้ ขาดไปแล้วครับ ก็มีสิทธิ์ว่า มาได้ช่องนี้ช่องหนึ่งแหละ และอีกช่องหนึ่งเป็นช่องปูนนะครับเนี่ยอยู่ข้างในหน่อย ก็อาจจะเห็นก็เป็นช่องปูนที่ฝัง ที่เป็นท่อเดนนะฮะ ช่องปูนจากผนังเพราะว่าเป็นบ้าน built-in ก็จะฝัง เป็นท่อตามผนังขึ้นมา ท่อนี้ก็จะมีพวงของ สายไฟแล้วก็ท่อเดนจากตรงนี้เข้าไป จะเป็นท่อรอบนอกอีกทีตรงเนี้ย ช่าง ที่ติดตั้งแอร์ตอนแรกเขาไม่ได้ ฉาบคอนกรีตไว้หรือฉาบปูนไว้ว่าตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ย ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เป็นไปได้ว่า แมงสาบมันจะออกมาจากช่องเดน มาจากท่อระบายน้ำนี่ครับเห็น มันดูดีๆนะครับ จริงๆต้องรื้อทั้งพวงออกแล้วก็ฉาบ
ยิบตั้ม
เตรียมยิปซัมมาแล้วแต่ว่าปัญหาคือจะถอด
จะถอดแอร์ยังไง
ได้ยังไง เพราะว่ามัน fix ตรงเนี้ยมัน fix แน่นอยู่ ท่อตรงเนี้ยเป็นพวง fix แน่นเลย ไม่งั้นก็ต้องใช้โฟมฉีด รูที่ผนังนะครับมันกว้าง พวงสายไฟพวงท่อน้ำเดิน มันยัดเข้าไปแล้วมันยังเหลือพื้นที่ นี่แหละครับกลางคืนแมงสาบมันก็มาเริงร่า เพราะนั้นต้องเอา ปูนไปอัด หรือฉีดโฟมเข้าไป ตรงนี้เดี๋ยวเราเอา ตะแกรง
นะครับลองดู
ตาข่ายพลาสติกปิดแทนผ้า
ลองดู
ตะแกรง มุ้งลวดนะครับ
เล็กไปไหม
ไม่เล็กมั้งเดี๋ยวดูก่อน ปิดเนี้ย
เอา อะไรครับนี่ทำอะไรครับเนี่ย
ยัดถุงก๊อบแก๊บเข้าไปครับ
ย้ายเพื่อที่จะปิดรูครับ
ปิดรูผนังปูน
อ๋อ ทำไมเราไม่ใช้ปูนหรือยิปซัมปาดอ่ะ
อ๋อมันต้องถอดเนี่ยถอด
มันต้องถอดแอร์ไหมครับ มันติด
ติดพวงสายไฟครับ
พยายามถอดแล้วมันไม่ได้
มันต้องรื้อเลยมันต้อง
มันต้องรื้อต้องเชื่อมใหม่อีก เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่บอกได้คำเดียวแก้ไขเบื้องต้นโดยการเอาถุงพลาสติกขยำขยำแล้วก็เดี๋ยวอัดที่มันเป็นรูปิดรูครับผมเพื่อที่จะกันแมลงสาบก่อนเบื้องต้น
เนี่ยปิด
เพราะว่า
เนี่ยยัดเข้าไปแล้วไม่พอเอามาอีก
ยัดไม่พอนะครับได้อีกจะมาต้อง
รูแสดงว่ารูใหญ่มาก ยัดเข้าไป ทีนี้แหละมึงจุกตาย
ขึ้นมาไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ไม่กัดทะลุอีกฮาเนี่ย
โอ้กัดถุงมันไม่กลัวถุง
แต่ก็ต้องอัดมัน
กัดถุงก็
ไหล
ออกมาอีกเลย
เอ๊ะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง
ฮะ ยัดเข้าไป แต่ฝั่งนี้เราคิดว่ามันน่าจะชิดแล้วนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย แต่ถ้าไม่ชิดเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ยัดเต็มที่แล้วเนี่ยเจอถุงก็ไป 3-4 ถุง
อุดรอยครับอุดรู
อุดรูเดน
แทนการฉาบไว้ก่อนครับ ฉาบมันเรื่องเยอะมันต้องถอดแอร์อีก แอร์ก็ไม่ได้ว่าถอดง่ายๆที่ไหนครับติดสาย
ต้องรื้อใหม่อ่ะ
ต้องรื้อใหม่เชื่อมสายใหม่อีกครับโอ้โห
นี่ จำ นะ
มีแก้ไขเบื้องต้นไปก่อนครับ
นี่ดูนะ น่าจะได้นะ
น่าจะได้ถุงไป 3-4 ใบแล้วมันน่าจะ
ดูดิเป็นไง เห็นไหมเห็นไหม
สอง ยัดถุงครับต้องอัดแน่นๆหน่อย
มันไม่โฟกัสนะเนี่ย
เอาโฟกัส
ถอยหน่อย
อยู่
โอเค
เอาเดี๋ยวเอาอะไรยัดอีก
เอามือถือถ่ายดิ
มันแน่นไหมครับตอนนี้
ปิดวิดีโอได้ พอละ สรุปงานที่ทำนะครับ ปิดรูเดนท่อแอร์จากเครื่อง
แต่ข่ายพลาสติกเหรอครับอันนี้
ด้วยตะข่ายพลาสติก
รัดด้วยตีนตุ๊กแก
ทำนองมุ้งลวดอ่ะ แล้วก็
น่าจะไม่ขาดแล้วนะฮะ
ตรงนี้จุดใหญ่ก็คืออุ
จุดใหญ่ฮะตรงนี้นะฮะ
ดรอยปูนอุดช่องปูน
จริงๆมันต้องใช้ปูนหรือยิปซัมนะฉีดอัดเข้าไปเป็นโฟมก็ได้นะแต่นี่เราแก้ไขเบื้องต้นไปก่อนครับด้วยการเอาถุงพลาสติก
ใช้โฟม ไม่เบื้องต้นนะเนี่ยใช้ได้เลยแหละเพราะพลาสติกก็อยู่ได้พันปี
พันปีแต่ว่ามันอาจจะแทะหรือเปล่า อันนี้น่าจะไม่ต้องหน้าหรอกครับมาจากตรงนี้แน่นอนหรอครับ
โอเค
เป็นช่องเขาเรียกว่าเป็นช่องเลยนะช่องท่อ
สรุป ปิดคลิปปิดงานเดี๋ยวประกอบแอร์ครับ
เย็นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งอะ
เย็นอยู่แล้วดิ
แกะมาได้แต่ประกอบได้หรือเปล่าครับเนี่ย
พอ
ครับทำอะไรครับเนี่ยเก็บงานเหรอ
เก็บงานปิดละ ดูท่อนี้ดูส่องท่อเดน เนี่ยตำแหน่งนี้ท่อเดน เห็นไหม
ที่เราอุดใช่ไหมฮะ
ที่เราเปลี่ยนเป็นตะแกรง เนี่ยอยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เอากาวตาช้างมาปิด
โอ้งานเนี้ยบจริงๆฮะเย็นไม่เย็นอีกเรื่องนึงครับ เดี๋ยวเรามาลองเดินแอร์นะครับ มันไต่มาครับ ผมว่าเรายึดน็อตผิดละ <laughs> ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ
ต้องยึดทีหลัง
ต้องยึดที่หลังถอดออกมาก่อนครับ
ไม่เห็นเลยไฟ พอแล้วไม่ต้องถ่าย ส่องไฟอย่างเดียว เช็ดให้หน่อยครับ
ไม่ต้อง
หลังจากประกอบ
พื้นไม่ต้องพื้นเดี๋ยวให้เขานั่ง
อันนี้รูโบเลยเดี๋ยวเอา กาวช้างมาแปะมีกาวช้างไหม
เฮ้ยเอาตาไก่มาแปะก่อน
กาวช้างในตู้เย็นมีไหมครับ